พระพุทธเจ้าทรงพยาบาลภิกษุอาพาธ สมัยนั้น ภิกษุรูปหนึ่งอาพาธด้วยโรคท้องเสีย เธอนอนจมปัสสาวะอุจจาระของตนอยู่ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาค มีท่านพระอานนท์ตามเสด็จ เที่ยวตรวจเสนาสนะไปยังที่อยู่ของภิกษุนั้น ทรงทอดพระเนตรเห็นเธอนอนจมปัสสาวะอุจจาระของตนอยู่ จึงเสด็จเข้าไปหา ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธออาพาธด้วยโรคอะไร ภิกษุนั้นกราบทูลว่า โรคท้องเสียพระเจ้าข้า ภิกษุผู้พยาบาลเธอไม่มีหรือ ไม่มีพระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลายจึงไม่พยาบาลเธอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ทำประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงไม่พยาบาลข้าพระองค์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกพระอานนท์มาสั่งว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงไปนำน้ำมา เราจะอาบน้ำให้ภิกษุนี้ พระอานนท์รับพระพุทธดำรัสแล้ว จึงไปนำน้ำมา พระผู้มีพระภาคทรงรดน้ำ พระอานนท์ทำความสะอาด พระผู้มีพระภาคทรงจับทางศีรษะ พระอานนท์ยกทางเท้าให้ภิกษุนั้นนอนบนเตียง ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงเรียกประชุมภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุการณ์นั้น ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีภิกษุไข้อยู่ในวิหารนู้นมิใช่หรือ มีพระเจ้าค่ะ เธออาพาธด้วยโรคอะไร ด้วยโรคท้องเสียพระเจ้าค่ะ มีใครพยาบาลภิกษุนั้นหรือเปล่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ ทำไมเล่า ภิกษุทั้งหลายจึงไม่พยาบาลภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายไม่พยาบาลเธอ เพราะเธอไม่ไปทำประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารดาบิดาผู้จะพึงพยาบาลพวกเธอก็ไม่มี ถ้าเธอไม่พยาบาลกันเอง ใครเล่าจักพยาบาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดจะพยาบาลเรา ก็พึงพยาบาลภิกษุไข้เถิด ถ้ามีอุปัชฌายะ อุปัชฌายะพึงพยาบาลเธอตลอดชีวิตจนกว่าจะหาย ถ้ามีอาจารย์ อาจารย์พึงพยาบาลเธอตลอดชีวิตจนกว่าจะหาย ถ้ามีสัทธิวิหาริก สัทธิวิหาริกพึงพยาบาลเธอตลอดชีวิตจนกว่าจะหาย ถ้ามีอันเตวาสิก อันเตวาสิกพึงพยาบาลเธอตลอดชีวิตจนกว่าจะหาย ถ้ามีภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌายะ ภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌายะพึงพยาบาลเธอตลอดชีวิตจนกว่าจะหาย